สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มในการขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิก add ไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการของลิงก์รับทรัพย์นะครับสามารถสมัครแชร์ลิงก์ให้เพื่อนเล่นแล้วเราก็รับค่าคอมนะครับผมสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับนำเสนออยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านสิงห์บลูนะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ลำดับในคะแนนในคณะใน <laughs> ลิ้นพันนะครับลำดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับ3ของตารางนะครับเตะไปแล้ว1นัดมี3แต้มเต็มนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับ6ของตารางนะครับเตะไปแล้ว3นัดเท่ากันมี3แต้มเต็มเตะไปแล้ว1นัดมี3แต้มเต็มเท่ากันนะครับ สถิติ10นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นเชลซีเอาชนะได้3ครั้งลิเวอร์พูลเอาชนะไป3ครั้งอีก4ครั้งที่เหลือเสมอกันนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการเชลซีชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ2ครับฟอร์มโดยรวมดูแล้วลิเวอร์พูลดีกว่านิดหน่อยนะครับ สภาพความพร้อมของทีมนี้ทั้ง2ทีมนั้น full team ครับพร้อมฟัดแข้งแบบชุดใหญ่ทั้งคู่นะครับไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะครับเปิดหัวพรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยนะครับ1นัดนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนัดนี้เป็นนัดที่2นะครับเชลซีกับลิเวอร์พูลก็ชนะเอาชนะคู่ต่อสู้มาทั้งคู่นะครับเก็บ3แต้มเต็มมานะครับ ขออภัยสะอึกนะครับ โดยเชลซีชนะไบรตันมา3-1นะครับสวยสดงดงามส่วนลิเวอร์พูลหืดขึ้นคอนิดนึงครับเจอน้องใหม่ลีดแต่ว่าเอาชนะแบบไม่เด็ดขาดนะครับ4-3เกือบแพ้เหมือนกันนะครับดูทรงแล้วนะครับก็ ดูแล้วนะครับทางด้านเชลซีในเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านมากขึ้นนะครับดูแล้วการเสริมทัพค่อนข้างมีผลพอสมควรเลยนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วนะครับนัดที่แล้วยิงถึง4ลูกแต่ว่าแนวรับกลับมีปัญหานะครับไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับเสียประตูเยอะพอสมควรนะครับเสียแบบไม่น่าเสียด้วยนะครับฟานไดค์พลาดแบบไม่น่าพลาดนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันก็เหมือนกับไม้เหมือไม้เมานะครับสถิติเนี่ยออกหัวออกก้อยพอๆกันทั้งคู่นะครับสถิติที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลแบกราคาเป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อมีราคาเสมอปอปอครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นบอลที่เสมอเนี่ยปกติถ้าใครตามผมตลอดจะรู้ว่าถ้าเป็นบอลที่ เบียดเบียดสามารถออกได้ทั้ง3หน้าเท่ากันแบบนี้ผมจะให้บอลรองแต่ผมมองว่าวันนี้บอลรองเองก็ ไม่ได้ดูเด่นที่จะให้ได้ขนาดนั้นเพราะลิเวอร์พูลเองทีมรุกเขาจัดจ้านนะครับแต่จะให้บอลลุก บอลต่อเองก็ทีมรับของบอลต่อก็มีปัญหาดูแล้ว ก็กลัวเหมือนกันนะครับดูแล้วนะครับราคาที่เหมาะสมในการลงทุนมากสำหรับวันนี้นะครับคือราคาสูงนะครับสูงสัก 2.5 หรือ 2.5/3 ก็ได้นะครับราคาไหนก็ได้คุณดูแล้วพอใจราคาไหนก็เลือกเอานะครับคู่นี้ผมมองว่าไม่จบ 0-0 หรอกนะครับเกมรับรั่วแบบนี้นะครับมีประสกอร์แน่ๆนะครับก็ฝากไปพิจารณากันประมาณนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 ครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการของในเรื่อง ลิงก์รับทรัพย์นะครับสามารถสมัครแล้วก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อนมาเล่นแล้วเราเก็บค่าคอมนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับสรุปนะครับเชลซีลิเวอร์พูลนะครับขออนุญาตอยู่สกอร์สูงสูงสัก 2.5 หรือ 2.5/3 ราคาไหนก็ได้นะครับใครยิงเข้าเราเฮนะครับเชื่อผมไปสกอร์ดีกว่านะครับลุ้นให้มันยิงกันเยอะๆก็พอนะครับคู่นี้ถ้าเสมอก็ 2-2 3-3 นะครับถ้ามีผลแพ้ชนะก็ 2-1 3-1 3-2 นะครับยิงกันก็จุยแน่นอนนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีแนวทาง YouTube เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอยากได้ทีเด็ดแบบคาดหวังผลได้ไปที่เพจนะครับก็ฝากกันพิจารณากันประมาณนี้พบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ